ไม่รู้อะไรวะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมา ลากรถ โดย ได้รับ การว่าจ้างจากท่านเจ้าของรถนะครับ ว่าให้มาลากรถไปซ่อมให้หน่อยนะครับ วันนี้ก็ได้เหล็กลากรถทรงเอของ NADET CENTER นะฮะ ตอนนี้แกะกล่องมาใหม่ๆครับ ยังไม่เอาพลาสติกออกนะครับ วันนี้มาคนเดียวครับ ไม่รู้ว่าจะถ่ายทำได้ ขนาดไหนนะครับ รถที่จะลากนะต้องมีหูหูลากแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ ถึงจะใช้กับเหล็กลากรถของ NADET CENTER ได้นะครับ เนี่ยครับต้องมีสองข้างแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้มองไม่เห็นนะครับเดี๋ยว เนี่ยครับ ต้องมีสองข้างแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ มองไปเห็นฝั่งโน้นข้างหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งสักครู่นะครับ จะสังเกตเห็นว่า รุ่นใหม่ที่ผลิตมานะครับ จะจะทำตัวรับ สำหรับรถเตี้ยนะครับ ตัวนี้ครับห่างจากพื้นประมาณ สิบเซนนะครับ ก็จะมี โค้งมารับนะครับ เพื่อเพื่อหนีกันชนนะครับ หลังจากที่เรายึดทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้มัน โยกขึ้นโยกลงนี้ได้นะครับ นี่นะครับแค่นี้นะครับ แล้วก็ใส่คานนะครับ อย่าลืมคานนะครับ คานกันบิดนะครับ เราใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ร้อยน็อตลงไปนะครับ พอดีมาคนเดียวนะครับ วันนี้ก็เลย ใส่น็อตค่อนข้างลำบากนะครับ กดไปงี้เด้อกดไปงี้เด้อ
อย่าหัวเราะ ไอ้นิชา
มา
อย่าพึ่ง
แล้วก็ไป
ไอ้ชาอย่าพึ่ง
ไป ไม่รู้อะไรวะ
กดไปงี้เด้อกดไปงี้เด้อ
อย่าหัวเราะ ไอ้นิชา
อย่าพึ่ง เดี๋ยวก็ไป
ไอชาอย่าพึ่ง
ไม่รู้อะไรวะ
<laughs>